น้ำท่วมเนาะจะเท่าปีที่แล้วอยู่แล้วเนี่ย ศาลพระภูมิก็จะมิดนะเนี่ย
นี่ต้องหันมาทางบ้านเนี่ยพ่อเนี่ย
นี่จะมิดนะเนี่ย เนี่ยจะมิดหมดแล้วเห็นป่ะ ครับหมอ ไม่เยอะไม่เยอะอะไรเนี่ยจะมิดอยู่แล้วเนี่ย
จับดีๆจับดีๆนี่หันมาทางนี้
จะมิดหมดแล้วเนี่ย จะเท่าปีที่แล้วแล้วครับเนี่ยระดับน้ำสูงเนี่ย ปีที่แล้วก็เกือบมิดหลังคาศาลพระภูมิเลยครับ เนี่ยศาลพระภูมิเจ้าที่ต้องเชิญขึ้นบ้านหมดแล้วไม่มีที่อยู่นะ มิดหมด นี่ดูครับเนี่ย ระดับน้ำเนี่ย ทางการบอกว่าไม่เยอะไม่เยอะทางการพูดอย่างนี้ทุกที น้ำไม่เยอะไม่เท่าปีที่แล้วพอปีที่แล้วบอกว่าไม่เยอะเท่าปี54แต่คนที่อยู่ติดแม่น้ำอยู่ใกล้แม่น้ำเขารู้อยู่ว่าแต่ละปีท่วมถึงบ้านเขาขนาดไหนสูงขนาดไหนฮะ แต่คนเจ้าที่ของรัฐอ่ะพูดกันไปได้โดยเฉพาะนักการเมืองอ่ะ โอ้ยไม่เยอะไม่เดือดร้อนดูแลนะบ้านพวกมันไม่เคยเดือดร้อนไม่เคยท่วมขนาดนี้มันไม่รู้หรอกว่าเดือดร้อนยังไงชาวบ้านเขาเดือดร้อนยังไงกินอยู่กันยังไงไม่เคยเดือดรู้ มาแจกของแจกอะไรก็แจก เขาจัด ไว้ให้ทำไว้ให้ตัวเองแจกได้หน้าแล้วก็ไป ไอ้คนที่ได้รับแจกก็ไอ้พวกที่เขาเกณฑ์มากับพวกมันกันทั้งนั้นเนี่ย แต่คุณเดือดร้อนจริงๆอ่ะไม่ได้รับ ไปไม่ถึงหรือไม่รู้ข่าว แต่คนที่ได้รับคุณรู้ข่าวก็กลุ่มพวกมันนะครับ เนี่ยได้รับถุงยังชีพรับอะไรกันน่ะ เคยรู้บ้างเปล่า ครับมาดูกันบ้างนี่ ว่าคนที่อยู่ติดแม่น้ำหรือเดือดร้อนน้ำท่วมจริงเขาอยู่กินกันเป็นยังไง ลงมาดูในพื้นที่กับตัวเองมั่ง ไม่ใช่มาถึงก็ แจกแจกแจกของแล้วแจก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 เขาจะเตรียมไว้ให้นั่นแหละผักชีโรยหน้างั้นเนี่ยทำเอาหน้ากันแล้วก็กลับ นะได้ออกข่าวได้ออกสื่อแค่นั้นเอง ลองลงมาทำเหมือนกับในหลวงรัชกาลที่9ท่านทำมั่งดิหรือไอ้นักแสดงไอ้บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยสองพี่น้องนั่นน่ะเขาทำมีไหมเขาทำลงพื้นที่แจกจริงทำจริงจ่ายจริงเห็นไหม นั่นแน่แล้วก็ไปอิจฉาไปว่าเขาเนี่ยนะลองมาดูกันบ้างดินี่ เป็นยังไงอยากให้สะท้อนถึงความจริงนั่นน่ะ